ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ผู้ใหญ่ให้ความเป็นธรรม ยื่นงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถให้ แต่เงินยังต้องรอจะได้ปรับขึ้นในที่สุด ต้องแสดงศักยภาพก่อน เพื่อนร่วมงานสร้างปัญหา ลูกน้องดี มีรายจ่ายจุกจิก มีโชคลาภเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย สุขภาพถ้าดูแลตัวเองดีก็แข็งแรง คนโสดสนิท รักสันโดษ มีความสุขกับความโสด ท่องเที่ยว อิสระ อาจมีคนเข้าหา แต่ยังไม่ถูกใจ ไม่อยากฝืนใจ โสดต่อดีกว่า คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ยังคุยกันปกติ แบบกึ่งเพื่อน กึ่งคนพิเศษ ไม่ได้คาดหวังต่อกันมากนัก มีเขาก็ได้ ไม่มีก็อยู่ได้ ไม่ยึดติด คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มุ่งมั่นหาเงิน ไม่มีเวลาให้กัน เผลอๆชอบทำตัวเป็นโสด มีคู่ก็เหมือนไม่มี แต่ไม่ได้คิดจะเลิกราหย่าร้างกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ
สำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาเนื่องจากไม่มีเวลาเกิดนะคะ คุณดูคลิปนี้ได้เลย เพราะคลิปนี้เนี่ยดูจากราศีก็ได้ ราศีก็คือการมีวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็ได้แล้วนะ ส่วนท่านที่ทราบลัคนานั่นแปลว่าคุณทราบเวลาเกิดด้วย ก็แนะนำให้ดูทั้งคลิปดวงประจำราศีแล้วก็คลิปดวงประจำลัคนา คุณจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนยังไงก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูดวงส่วนตัวแนะนำให้มาติดต่อ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถทักมาถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกันได้ค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเนื้องาน การงานเนี่ยได้ไพ่ Justice นี่คือไพ่ของความเป็นธรรม ได้รับความยุติธรรม ดังนั้นมีโอกาสทีเดียวนะคะ ที่เจ้านายผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับคุณ เพราะว่าไพ่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยเจ้านายนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยคือไพ่ใบนี้ได้ไพ่ที่ดีมากๆ สิบเต็มสิบเลย ก่อนหน้านี้ถ้าเคยทำงานดีแต่ผู้ใหญ่ไม่มองเห็นนะคะ ตอนนี้ก็จะมองเห็นแหละ ก็จะสนับสนุนให้คุณทำงานในจุดที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ ก่อนหน้านี้ถ้าเคยโดนใส่ร้ายป้ายสี เคยโดนโยนงานแบบไม่เป็นธรรมนะคะ ตอนนี้จะได้รับความเป็นธรรม จะอยู่ในจุดที่คุณสบายอกสบายใจกับเนื้องาน แล้วก็พอคุณได้ไพ่ใบนี้คุณเป็นคนทำงานดี เป็นคนทำงานละเอียดด้วยนะคะ การที่คุณจะทำงานผิดพลาดเนี่ยถือว่าไม่มีเลย ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทำงานแล้วค่อนข้างจะมีความสุข มีความราบรื่นดี แต่จุดที่ต้องระมัดระวังคือตัวของเพื่อนร่วมงาน เพราะว่าได้ไพ่เก้าดาบเลยนะคะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจจะสร้างปัญหา เพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจจะทำงานผิดพลาด แล้วเราก็ต้องมาช่วยร่วมแก้ไขนะ แต่อย่างไรก็ตามพอคุณได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใหญ่ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเนี่ย ถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะทำงานสะเพร่าไปบ้าง ทำงานที่คุณจะต้องเป็นเหน็ดเหนื่อยในการแก้ไขบ้าง แต่คุณก็จะแก้ไขได้ดี แล้วคุณก็จะเห็น สมมุติว่าเพื่อนร่วมงานทำงานผิดพลาด แล้วเขาพยายามปกปิดมกเม็ดเอาไว้นะคะ แต่ว่าคุณก็จะเห็น ซึ่งพอคุณได้ไพ่ใบนี้ซึ่งเป็นไพ่ของคนที่มีความใจเย็นด้วย เป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้ไปตัดสินใคร ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยชาวเมษจะมีความใจร้อน แต่ในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีไพ่อีกเซตหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วยเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินเนี่ยก็ได้ไพ่ธาตุดินนะ ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยคุณมีความใจเย็นมากพอที่คุณจะไม่ไปต่อว่าไม่ไปทะเลาะไม่ไป ขัดแย้งอะไรกับเพื่อนร่วมงาน ถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมงานบางคนอาจจะสร้างปัญหาในการทำงานให้กับคุณก็ตาม แต่ว่าการสร้างปัญหาตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ออกแนวว่าจะมาขัดแย้งหรือจะมากลั่นแกล้งอะไรกับคุณนะคะ เนื่องจากว่าพอคุณได้ไพ่ใหญ่เนี่ยทำให้เพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้างจะเกรงใจคุณ แล้วยิ่งคุณทำตัวเป็นผู้ใหญ่ด้วย ยิ่งคุณใจเย็นด้วย เวลาเพื่อนร่วมงานทำงานผิดพลาดเนี่ยนะ คุณเองอ่ะก็ไม่ได้ไปต่อว่าอะไรเขานะคะ คุณมีความใจเย็นแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานดี ตรงนี้ก็จะยิ่งทำให้เขาเกรงใจคุณเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ในขณะที่ลูกน้องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ในตำแหน่งของลูกน้องเนี่ยได้ไพ่ของคนที่ก็ค่อนข้างจะมีความเชื่อฟังคุณดี อาจจะไม่ใช่ไพ่ของคนที่เก่งมากเลย สามารถที่จะมาเป็นที่ปรึกษาเป็นมือซ้ายมือขวาให้กับคุณได้ อาจจะไม่ได้มีลูกน้องที่เก่งขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ดูว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ลูกน้องขยันขันแข็ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อฟังนะคะ ก็อยู่ในจุดที่ไม่ได้ทำงานผิดพลาดอะไรด้วย กลับมาที่ตำแหน่งของผู้ใหญ่อีกทีนึงนะคะ คือไพ่ใบนี้มันดีมาก โดดเด่นมากนะคะ ซึ่งนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในองค์กรเนี่ยก็มีโอกาสทีเดียวที่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะเมตตาเอ็นดู แล้วก็ให้คุณทำงานได้แบบมีอิสระนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น เจ้าของกิจการ คุณเป็นนายตัวเองเนี่ย ผู้ใหญ่ในที่นี้จะหมายถึงลูกค้า คุณก็จะมีลูกค้ารายใหญ่เลยนะ ที่เขาเอื้อเอ็นดูคุณ และที่เขาก็พยายามจะหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานที่มันตรงกับศักยภาพของคุณมาให้ค่ะ มาต่อกันที่ดวงการเงินนะคะ ไพ่การงานน่ะดี แต่ไพ่การเงินเนี่ยถือว่ายังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ ด้วยการที่ได้ไพ่สี่ถ้วยในตำแหน่งของรายรับ สี่ถ้วยคือถูกหยิบยื่นมาแต่นั่งกอดอกไว้นะคะ ไปมองในสามถ้วยที่ไม่ได้รับการหยิบยื่น ก็แปลว่าคุณได้รับการหยิบยื่นงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ แต่ในเรื่องเงินเนี่ยอาจจะยังต้องรอ เมื่อมาประกอบกับไพ่จบไพ่สรุปไพ่ประจำตัวคุณไพ่ใบนี้ด้วยเนี่ยก็เป็นไพ่ของการรอคอยการเงินด้วยนะ เป็นเรื่องของการที่จะต้องลงทุนลงแรงก่อนแสดงศักยภาพก่อน แสดงฝีมือก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเงินตามมา แต่ไพ่ใบนี้เงินตามมาแน่นอนนะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้อาจจะยังดูไม่ค่อยพออกพอใจ แต่มันก็ไม่ถึงขั้นว่าไม่มีอะไรหยิบยื่นมาให้เลย มันมีสิ่งที่หยิบยื่นมาให้ก็คือการทำงานที่ค่อนข้างจะราบรื่น ที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถทำให้คุณทำงานได้อย่างง่าย งานไม่ได้ยากอะไร ผลตอบแทนอาจจะยังไม่ได้พออกพอใจในเต็มที่ แต่ แต่ก็อาจจะมี agreement เอ่ยหรือว่ามีการพูดการให้คำมั่นสัญญาว่าเดี๋ยวจะมีการปรับในที่สุดนะคะ เงินเนี่ยน่าจะปรับในที่สุดแต่อาจจะต้องรอหน่อยแต่ที่ทำให้คุณไม่ค่อยพออกพอใจอาจจะเป็นเพราะว่าคือรู้แหละว่าเดี๋ยวเงินอาจจะต้องได้ แต่ว่าเดือนนี้รายจ่ายมันเยอะ มันมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเยอะ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากได้เลย แต่ว่าพอไพ่จบไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ธาตุดินตามที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะ คุณก็ไม่ถึงขั้นใจร้อนขนาดนั้น อาจจะแอบไม่พอใจเล็กๆ แต่ก็อ่ะไม่เป็นไร เรายังหมุนเงินทัน เรายังมีเงินเก็บนะ เดือนนี้อาจจะต้องมีรายจ่ายจุกจิก อาจจะต้องเอาเงินเก็บมาใช้ก่อน แต่ว่าไม่ถึงขั้นจะกังวลใจว่าโอ้เงินเก็บเราร่อยหรอ เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะได้รับเงินเพิ่มนะคะ ไอ้ตำแหน่งหน้าที่การงานหรืองานที่ถูกหยิบยื่นมาให้เนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้เงินจะยังไม่ได้ทันที แต่เรารู้เดี๋ยวมันจะต้องได้ในที่สุดค่ะ ส่วนในตำแหน่งของโชคลาภเนี่ยได้ไพ่สิบถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นในรูปแบบของการถูกหวยรวยเบอร์ แต่ก็เป็นไพ่ที่ดีมาก เป็นไพ่สิบเต็มสิบเนี่ย ก็แปลว่าคุณอาจจะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ หรือเกี่ยวกับครอบครัว ก็คือคนในครอบครัวอาจจะนำพาโชคลาภมาให้ ซึ่งโชคลาภอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบของการที่คุณไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบนั้น แต่อาจจะมาในรูปแบบของการที่อาจจะครอบครัวนะคะซื้อของกินมาให้ มีการเฉลิมฉลอง มีงานเฉลิมฉลองในครอบครัว หรือว่าครอบครัวเนี่ยพากันไปงานเฉลิมฉลองกัน หรืออาจจะมีในเรื่องของการซื้ออะไรใหม่ๆเข้าบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งบ้าน หรือว่าซื้ออะไรที่เกี่ยวกับรถก็ได้นะคะ มีเงินมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ทำให้มันสะดวกสบายขึ้น อาจจะไม่ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงขั้นใหญ่มากนักนะคะ แต่ก็ถือว่าก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่บ้าน มีความสุขกับการที่เข้าของเครื่องใช้ต่างๆในบ้านรวมถึงรถราเนี่ยมันสะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะไพ่ประจำตัวคุณเดือนนี้ก็มีความใจเย็นนะคะแล้วก็มีการรอได้สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะถึงแม้จะหงุดหงิดอะไรในใจเนี่ยก็เก็บเอาไว้ในใจได้ไพ่ใบนี้ในเรื่องของสุขภาพบ่งบอกว่าคือถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยอยู่เนี่ยใช้เวลาหน่อยนะคะดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวก็หายถ้าเกิดว่าคุณดูแลตัวเองดีมาตลอดแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเนี่ยก็ถือว่าสุขภาพของคุณก็จะดุก็จะยังดีต่อเนื่องไปค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของคนโสดสนิทก่อน ได้ไพ่พระ ไพ่พระคือเรื่องของคนโสดนะคะ แต่จริงๆถ้าไพ่พระมาพร้อมกับไพ่เนื้อคู่ มาพร้อมกับไพ่ความรักดีๆเนี่ยก็แปลว่าเจอคู่บุญก็ได้ แต่เผอิญว่าไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ของคนโสดเช่นเดียวกัน เป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่ของคนที่มีความอิสระในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าเดือนนี้คนโสดสนิทก็น่าจะยังโสดสนิทไปก่อน แต่เป็นความโสดที่ค่อนข้างจะมีความสุขนะคะ มีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการไปทำบุญนะคะ แล้วก็รักสันโดษ อาจจะออกแนวปลีกวิเวกด้วยซ้ำนะ เดือนนี้เนี่ยไม่ได้เฮฮาปาร์ตี้สังคมอะไรมากนักนะคะ หรือถึงแม้ว่าจะไปงานสังคม แต่ก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีคู่อะไร ถามว่าแอบเหงาไหม นิดหน่อย แต่ดูว่าไม่ได้หนักหนาอะไรนะ ช่วงนี้เนี่ยไม่มีก็ได้นะ อยู่เป็นโสดก็มีความสุขดีค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ได้ไพ่สามถ้วย สามถ้วยคือเรื่องของการที่กึ่งเพื่อน กึ่งคนคุย กึ่งคนพิเศษ ดังนั้นมันก็เป็นสถานะนี้แหละ เป็นอย่างเงี้ยมา เพราะว่าเป็นแค่คนคุยนะ ก็คือว่าก็ยังคุยกันต่อเนื่องไป แต่ยังไม่ได้มีเกณฑ์ว่าจะพัฒนาอะไร ยังไม่ได้ถึงจุดที่จะมองเห็นว่าเออมันใกล้จะพัฒนาแล้ว ก็อยู่แบบนี้ไป ทีนี้อยู่แบบนี้เนี่ยเดือดร้อนไหม พอไพ่จบไพ่สรุปเป็นคนรักอิสระนะคะ เผลอๆก็รักอิสระด้วยกันทั้งคู่ ก็เลยไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจเท่าไหร่ ก็อยู่สถานการณ์แบบนี้ไปก่อนก็ได้นะ เป็นแค่กึ่งเพื่อนกึ่งคนพิเศษแบบนี้ไปก่อน ไม่ได้ดูว่าคาดหวังกันและกันมากจนเกินไป จึงไม่ได้ทุกข์ร้อนกับการที่ยังไม่ได้มีสถานะในช่วงนี้ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีสถานะแต่ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ไปงานปาร์ตี้ไปงานสังสรรค์ร่วมกัน แต่ออกแนวในรูปแบบของคนนอกมองเข้ามาก็ออกเป็นแนวเป็นเพื่อนนะ เราอาจจะรู้กันในใจสองคนว่าเออเรามีอะไรพิเศษพิเศษหน่อย แต่คนอื่นเนี่ยเรายังไม่ได้ให้เขารับรู้ ซึ่งก็น่าจะพอใจในจุดนี้กันไปก่อนค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ได้ไพ่ราชาเหรียญนะคะ ราชาเหรียญคือเรื่องของคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินหารายได้ เรื่องความรักเนี่ยถือว่าเป็นรองนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าไม่รัก เพราะว่าราชาเหรียญเป็น มุ่งเน้นในเรื่องของความมั่นคง ดังนั้นความรักของคุณและคนรักยังมั่นคงกันดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้จะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเท่าไหร่ เดือนนี้บางทีก็มีคู่ก็เหมือนไม่มีเหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนทำตัวเป็นโสด หรือว่าการดำเนินชีวิตในช่วงนี้มันทำให้เราเหมือนเป็นคนโสดก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นมันมีการเดินทางเยอะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเดินทางไปกับเพื่อนแต่ว่าคนรักไม่ได้ไปด้วยนะคะ ก็เลยมีคู่ก็เหมือนไม่มีอ่ะตามลักษณะนี้นะหรือว่าคนรักอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมากจนไม่ค่อยมีเวลาให้แก่เรานะ เราที่อยู่บ้านก็ไม่ได้รู้สึกว่าอีนางขังขอบอะไรเออคนรักไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านดึกกลับบ้านช้าเพราะว่าเขาทำงานก็ไม่ได้จะหึงหวงหวาดระแวงอะไรเอองั้นเราไปเที่ยวกับเพื่อนดีกว่างั้นเราไปหาความสุขใส่ตัวดีกว่านะมันออกแนวนี้แต่ยังไม่ได้ดูว่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความมั่นคงนะถึงแม้ว่าอาจจะหึงเหินห่างกันไปหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะเลิกราหย่าร้างอะไรกันแล้วก็ไม่ได้ดูว่าจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันด้วยค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากอใจนักเขียน เป็นการนำนิยายของตัวเกดเองมาอ่านให้ฟังค่ะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ